เรื่องจริงรู้ทันโลกกับโรงพยาบาลรามคำแหง ภาวะหัวใจวายเป็นภัยเงียบที่หลายๆคนอาจเจอกับตัวเองหรือบุคคลใกล้ชิดซึ่งสาเหตุของโรคนั้นไม่สามารถระบุได้ชัดเจนจึงทำให้คนไทยเสียชีวิตจากโรคนี้เป็นจำนวนมากทีเดียวครับ
คนไทยเป็นกันเยอะเนื่องจากโรคหัวใจเนี่ยเป็นโรคที่เป็นอัตราการตายต้นๆของคนไข้ไม่เคยพ้น3อันดับแรกเลยหัวใจวายเนี่ยเป็นการเตือนว่าหัวใจเนี่ยกำลังจะหยุดทำงานในอนาคตอันใกล้บางคนมันยังเป็นน้อยอยู่ก็ยังไม่เกิดอาการนั้นแต่เราตรวจหาบางทีเราจะเจอในกลุ่มที่มีอาการน่าสงสัยบางครั้งถึงหัวใจวายอาการจะไม่ชัดแต่เราสามารถเข้าไปทำการเอ็กโคคาร์ดิโอแกรมคือการใช้คลื่นเสียงเนี่ยเข้าไปดูประสิทธิภาพการบีบตัวหัวใจได้การรักษามีอยู่2ส่วนส่วนแรกคือในขณะที่คนไข้มีอาการจากหัวใจวายเราจะมีการรักษาด้วยยาเพื่อแก้ไข สภาวะหัวใจวายตรงนั้นก่อนหรือว่าให้ยาที่ช่วยเพิ่มประสิทธิภาพการบีบตัวหัวใจส่วนอันที่2เป็นการรักษาที่เป็นหัวใจเลยก็คือถ้าคนไข้เป็นหลอดเลือดหัวใจตีบต้องไปขยายหลอดเลือดหัวใจให้เขาถ้าเป็นจากลิ้นหัวใจเราก็อาจจะต้องไปรักษาด้วยยาหรือผ่าตัดโรคหัวใจวายบางโรคเนี่ยคนไข้มีอัตราตายมากกว่า 50% ภายใน1ปีแต่พอเรารักษาต้นเหตุได้นะคนไข้กลับมาใช้ชีวิตเป็นปกติสุขเราจะพยายามให้ออกกำลังกายแบบที่เราเรียกว่าเป็น aerobic exercise เช่นการเดินการวิ่งการออกกำลังกายที่ต้องห้ามก็คือเช่นพวกการยกเวทยกน้ำหนักพวกนี้เนี่ยจะไม่ดีกับคนไข้โรคหัวใจถ้าคุณยังไม่เกิดอาการของหัวใจวายเนี่ยอย่างน้อยควรจะต้องมาเช็คสุขภาพดูบ้างเพื่อหาโรคหัวใจที่แอบแฝงซ่อนอยู่คนไข้บางกลุ่มเนี่ยเข้ามาหัวใจวายแล้วหมอให้ยารักษาดีขึ้นดีใจนึกว่าตัวเองหายแล้ว ขาดการติดต่อขาดการรักษาหรือปฏิเสธการรักษาสิ่งที่เป็นต้นเหตุคุณอาจจะไม่ได้มีโอกาสโชคดีครั้งที่2ที่จะเข้ามารักษาเพราะครั้งที่2มันอาจจะรุนแรงจนหัวใจหยุดเต้นไปเลยก็ได้
เรื่องจริงผ่านจอ